สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีนะครับ FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ ผมก็อยู่ที่บริเวณทำดินปลูกผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะไปส่งของที่จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องก็ ที่ 1,000 ถุงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งเย็บถุงดินปลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าถุงดินปลูกนะครับ เย็บอยู่ตรงไหนนะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ คือถุงดินปลูกของผมนี่แหละนะครับ ก็ส่งนะครับ วันนี้ก็ 1,000 ถุงครับไปที่จังหวัดยโสธรนะครับ เอานี้ก็จะมาเล่ามาพูดคุยกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับ สำหรับช่องไอ้หนุ่มนอนนาก็ไม่มีอะไรนะครับ พอดีเห็นคอมเมนต์จากไอ้ทาง FC นี่แหละนะครับ สอบถามมาบอกให้เล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวจะเล่าพี่น้อง นะครับ ให้เล่าเรื่องงานศพภาคอีสานให้ ฟังแน่นะครับ ก็จะเล่านะครับ งานศพภาคอีสานนี่ก็ จะเป็นประมาณไหนนะครับ คือภาคอีสานนี่นะครับ เวลามีงานศพครับพี่น้องก็ วันแรกๆก็จะกางเต็นท์นะครับฆ่าหมูฆ่าวัวนะครับ และในการสวดศพพี่น้องก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 3 วันนะครับศพนี่ ก็จะมาตั้งที่บ้านเลยครับ ที่บ้านนี่แหละ 3 วัน แล้วก็ไปนำพระมาสวดศพมาอะไร คือจะไม่ได้ตั้งศพที่วัดเหมือนภาคอื่นนะครับ คือทางภาคอีสานนี่ คนแถวบ้านนอกเขานี่ จะมีความเชื่อนะครับ อย่างผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็จะมีความเชื่อความ คิดไปอีกแบบนึงนะครับเขาจะเชื่อว่านะครับ คือการนำศพไปไว้วัดเนี่ยนะฮะ มันเหมือนศพอนาถาศพไม่มีญาติ คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิคิดอยู่ประมาณนี้พี่น้อง คือเขาไม่ได้ดูเลยว่าอย่างเจ้าสัวที่รวยเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเนี่ย เวลาตายนี่ไม่มีใครเอาศพไว้ที่บ้านนะพี่น้อง เขาเอาศพไว้ที่วัดหมดแหละ แต่ภาคอีสานบ้านเฮานี่ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือไอ้ความคิดคนเนี่ยเขาก็จะคิดแบบนั้นว่าเหมือนศพไม่มีญาติไม่มีพี่น้องนะ บ่มีหม่องอยู่ไอ้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวกัน คือการเอาศพไปไว้ที่วัดเนี่ยมันจะง่ายนะครับ แล้วก็จะเป็นการประหยัด ทุกวันนี้ คือชุมชนเนี่ย จะจัดงานศพจะจัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออย่างหมู่บ้านที่ติดกันบ้านแคบๆเนี่ยต้องปิดถนนปิดซอยดิเนี่ยต้องกางเต็นท์นะมันไม่มีพื้นที่จัดมันว่าล่ะเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ใช้ถนนถ้าคอดีอ่ะเขาไปจัดอยู่วัดใดอ่ะ ถนนน่ะเขาก็บ่ต้องปิดแม่นบ่วัดก็มีพื้นที่ในการใช้สอยเต็มที่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความคิดน่ะของผู้เฒ่าเนี่ยมันสิบ่คือกันพี่น้อง ความคิดผู้เฒ่านี่ก็สิประมาณนี้แหละ คือบางทีนี่ ผมก็คืออยากจะให้เปลี่ยนอยู่เหมือนกันพี่น้อง คือมันจะง่าย นะครับ มันจะง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปขี่รถไปรับพระ เอาพระมาสวดอย่างเงี้ย ก็เติมน้ำมันไปรับเลยนะเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเอาศพไว้ที่วัดนี่ เพิ่นก็ ลงมาจากศาลาเพิ่นก็สวดเลย นะครับ ลงมาจากกุฏิก็สวดเลย บ่ต้องไปรับกันยากนะครับ คือเอาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ในการสวดเนี่ย ในการสวดนี่ ก็ ขั้นต่ำก็ 3 คืนนะครับ ขั้นต่ำก็ 3 คืนนะพี่น้องนะ สวดน้อยกว่านี้ก็ คือยังไงล่ะ คือมันเป็นความเชื่อนะครับ จริงๆแล้วจะสวดวันหนึ่งนะครับ หรือไม่ได้สวด หรือจะสวด 3 วัน สวดกี่วันน่ะ มันก็ เผาไหม้เหมือนเดิมพี่น้อง มันก็เผาคือกันนะ คือสรุปสุดท้ายแล้วมันก็ เหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีอะไรที่ว่า สิแบบ เป็นโตการันตีว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มันสิดี แต่มันเป็นความเชื่อนะครับ เดี๋ยวในการสวดแต่ละคืนนี่นะครับ อย่าง การใส่ซองพระนี่นะครับ มันก็จะมีการใส่ อัตราการใส่นี่จะไม่เหมือนกันนะครับ คืออย่างพระที่เป็น เจ้าคณะตำบลเนี่ย ก็จะอีกเกรดหนึ่งนะครับ พระเจ้าอาวาสธรรมดาก็อีกเกรดหนึ่ง พระลูกวัดก็อีกเกรดหนึ่งนะพี่น้องนะครับ เนี่ยการใส่และการใส่ซองพี่น้อง แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ยนะครับ มีขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ แล้วก็ 3 วันก็ปาเข้าไปพี่น้อง 30,000 อันนี้คือยังไม่ รวมค่าอยู่ค่ากินเด้นะครับ นี่แหละทำไมคือการจัดงานศพเนี่ย ทำไม มันสิ้นเปลืองมากนะครับ ต้องเสียเงินหลายแสนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เวลาที่เผาเนี่ย เวลาวันที่จะเผานี่ก็ พิธีนี่ ก็จะเยอะนะครับ ถ้าภาคอื่นฟังอยู่นะครับ ให้คิดเลยว่ามันเหมือนกับบรรยากาศ เราย้อนกลับไปดูไอ้มวยที่จะชิงแชมป์โลกนะพี่น้อง คือก็จะมีพิธีรีตองนะครับ อะไรเยอะแยะไปหมด มอบทองนะครับ มอบนั่นมอบนี่นะครับ งานศพแถวภาคอีสานนี่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละพี่น้อง ก็จะมีการมอบเงินให้กับหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่นะครับ มอบเงินให้กับโรงเรียน อะไรต่างๆ นานานั่นแหละ ไล่มาเบิดพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการทอดผ้าบังสุกุล ทอดนั่นทอดนี่ที่ยาวเหยียดพี่น้อง บางทีนี่ผมสงสารคนที่ตายอ่ะ ไม่ใช่ ไม่สงสารอะไรหรอก คือ แกนอนในโลงก็หนาวพออยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ กว่าจะได้เผาเนี่ยก็ยังต้องมาเก็งอีก รออีกนะครับ อันนี้ก็พูดตลกเนาะพี่น้อง ก็เว้าให้ฟังนะครับ ว่าบรรยากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ คือนี่แหละการสิ้นเปลืองในการจัดงานศพมันก็จะสิ้นเปลืองไปประเภทนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะพี่น้อง การเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่แหละ ทำอาหารเลี้ยงคนที่มางานเนี่ย มันก็จะไม่เหมือน แถวในเมืองหรือว่าภาคอื่นๆ พี่น้อง ก็ จะยังไงล่ะทีนี้กับข้าวนี่ก็ต้องมีการฆ่าหมูฆ่าวัว ทำอาหารนะครับคือทำได้หลายเมนูพี่น้องคือ เอาให้เต็มที่อ่ะกินให้เต็มที่ไปเลยอะไรประมาณนี้พี่น้องคือภาคอีสานจะเป็นลักษณะนี้ คือ มันไม่ง่ายๆเหมือนแถวภาคกลางพี่น้องเพิ่นสิแบบ มีข้าวต้มมีไอ้กระเพาะปลามีอะไรก็ได้อาหารจานเดียวนะครับคือเขาจะมาร่วมงานแขกมาร่วมงานเนี่ย กินแป๊บกินนิดเดียวกินแป๊บๆเขาก็กลับนะครับแต่แถวภาคอีสานนี่ก็จะไม่เป็นลักษณะนั้นนะครับแล้วก็จะมีลักษณะประเภทแบบเอาตรงๆนะ คือตูดกินนะพี่น้องถ้าคนอีสานเขาจะรู้ตูดกินคืออะไรคือมีงานที่ไหนมันก็กินอยู่หันละนะครับกิน คือมันไม่เสร็จมันก็ไม่กลับบ้านนะบางคนน้ำไม่อาบอีกนะครับ3 วันก็3 คืนนะครับ มันมีพี่น้องคนลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับหนึ่งหมู่บ้านก็จะมี1คน เหมือนผลิตภัณฑ์น่ะพี่น้อง1ตำบล1ผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละมันก็เป็นการสิ้นเปลืองนะครับมันก็จะไม่เหมือนทางภาคอื่นว่าภาคอื่นเขาสิจัดแบบลักษณะแบบเรียบง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับเหมือนกันพี่น้อง ในเมืองเนี่ยเขาก็จะจัดลักษณะที่ผมเล่าให้ฟังแหละนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่อะไรนะครับ คือ ทุกวันนี้นี่ คนตายนี่ เงินจัดงานเนี่ยพี่น้อง2 หรือ 3 แสนนี่คือบ่อยู่เด้แถวบ้านผมนี่เล่าให้ฟังเลยนะครับก็ผมก็ทำคลิปเล่ามาแล้วละคลิปหนึ่งนะครับพอดีมี FC คอมเมนต์มาผมก็เลย ลองมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกนะครับว่ามันเป็นลักษณะนี้นะครับนี่แหละคือเป็นหนี้เป็นสินพอก็ยังพอแห้งอยู่แล้วมันบอกพี่น้องแล้วยังมาเสียเงินในการจัดงานอะไรต่างๆนานาที่มันยุ่งยากนะพี่น้อง คือจะคนที่ปกติคนที่ยังบ่เสียชีวิตนี่ ก็ยังลำบากอยู่แล้วยังต้องมาจัดงานเสียเวลามาโอ้หลายอย่างพี่น้องอันนี้ก็เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเผื่อ FC นะครับท่านใดที่ฟังอยู่ก็อาจจะมีความคิดคล้ายๆผมนะครับ คืออยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอะไรที่มันง่ายอะไรที่มันดีอะไรที่มันเข้ากับสถานการณ์สังคมอะไรประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเข้าสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับก็มีคนคิดเหมือนผมอยู่นะครับแต่ก็ยัง <coughs> ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าติดนี่แหละความคิดเดิมๆของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ คือเอาศพไปไว้วัดก็บอกว่าศพอนาถาศพไม่มีญาติที่จริงไม่ใช่หรอกพี่น้อง ไปดูเลยพี่น้อง เจ้าสัวหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านนี่ เวลาเขาตายเขาก็เอาศพไปไว้วัดแหละพี่น้องไม่เห็นใครเข้าไปว่าศพอนาถาเลย นะครับคนไปร่วมงานก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็เบิ่งเอาคิดเอาเปรียบเทียบเอาว่าสิ่งที่ผมพูดกับสิ่งที่ เขาเห็นอยู่ซุมื้อนี่มันย้อนแย้งกันบ่นะครับมันใช่ไหมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับก็มาเล่านะครับมาเล่า นี่แหละให้ FC ท่านอื่นฟังแล้วก็ภาคอื่นนะพี่น้องเผื่อ มีคนที่คิดเหมือนผมแล้วก็ อยากให้มันเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้ผมก็เล่ามาจากไอ้ประสบการณ์ชีวิตจริงนะที่เห็นกันตามหมู่บ้านเรานะครับ ไม่ได้ บ่ได้โม้บ่ได้มโนไปเองนะครับ เอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับนะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ